มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สงสัยว่าฉันนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า ก็ตั้งแต่เช้ามันคิดถึงเธออย่างนี้
อยากบอกกับอ้ายคือกัน ทุกๆวินาทีสู่มือนี้ก็คิดฮอดอ้ายเท่านั้น
เดี๋ยวมองข้างฟ้าก็เห็นแค่หน้าของเธอ เก็บเอาไปเพ้อไปนอนละเมอในฝัน
ส่วนโตของน้องนั่นเด้คิดหลายพอปานกัน
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องแก้ยังไง อยู่ตัวคนเดียวมันก็คงเหงาใจ
เหี่ยวแห้งตายปล่อยทิ้งไว้จังสั้น
อาการอย่างนี้คงต้องมาหากัน
อ้ายนั้นพอซอยได้บ่
ฉันก็ไม่รู้เธอเป็นเหมือนกันหรือเปล่า จะอยู่เงาเงาให้เสียเวลาทำไม
สรุปจังสีละกันบ่ต้องให้วุ่นวาย
ตกลงไหมเฮามาเป็นแฟนกันทอ อยู่ตัวคนเดียวมันก็คงเหงาใจ
เหี่ยวแห้งตายปล่อยทิ้งไว้จังสั้น
อาการอย่างนี้คงต้องมาหากัน
อ้ายนั้นพอซอยได้บ่ เฮามาฮักกันไว้ดีกว่า
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮม
ครับ
นี่เขาเป็นผู้ซอยพิธีกรแล้วตอนนี้
เป็นผู้ซอยแล้วครับ
สีได้เป็นพิธีกรร่วม ต่อไปในอนาคต
หน้าตาสิบอกเขาเป็นผู้ซอยครับ แล้วซอยเจ้าของยังบ่ได้อยู่ครับไอ้เป็นคนอยู่ใสครับผม
ออสเตรเลียหูจักบ่
อุ้ยออสเตรเลีย
เออ
ออสเตรเลียนี่เพิ่นบอกสิบอกออสเตรเลีย
เขาสิยิงหน้าเขาเอาเศร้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 า
บอกเรื่องออสเตรเลียนี่มันเกี่ยวกับไอ้เพลงพยัคฆ์บ่
บ่ครับอเมริกาอเมริกา
อ๋อนั่นอยู่อเมริกา
ครับ
พี่น้องครับตุ้มโฮมมือนี้เป็นเกียรติหลาย เพราะว่าได้รับการต้อนรับจากนักแสดงจากเพลงพยัคฆ์เพราะว่าขนาดรายการตุ้มโฮมยังขึ้นฉากหลังเป็นละครให้นะครับบอกเอารายการตุ้มโฮมขึ้นมา เด่นคุณนี่เคยมาออกตุ้มโฮมแล้วตอนนั้นกับบอกกล้าเบ้าหลายเพราะว่าบ่ใหญ่คนผู้จักเรื่องเล่านี่หลายก็เลยรอบนี้ก็เลยมาอีก
มาเต็มแล้วครับมือนี้เอาใส่เลยเพราะว่าสีได้เบิ้งแล้ว
ที่ได้เบิ้งแล้ว มือนี่ละจบตุ้มโฮมนะครับพี่น้อง ละครเพลงพยัคฆ์กสิมาแล้วเป็นละครสนุกแน่นอนเพราะว่าหลายคนสิได้เบิ้งตัวอย่าง หรือได้เบิ้ง เรื่องย่อๆไปบ้างแล้ว
ครับ
อ่ะแซกเล่นเป็นอย่างอยู่ในเรื่องเพลงพยัคฆ์
กบเป็นเขียดนี่แหละครับ
มันขนาดนั้นสิคนชุมแพมันคือกระจอกแท้เลย้
พูด โอ ยดูถูกคนซุ่มแพ้คนขอนแก่นครับ
บ่ได้ดูถูกคนซุ้มแพ้หรอกดูถูก
คือ ในละครครับผม
ครับ
ครับ
รับบทเป็นบุญโฮมครับ
บุญโฮม
บุญโฮมนี่
คือจังซื้อรายการเลย
เมื่อบุญโฮมนี่ครับมีหน้าที่ดูแลนักดนตรีครับแล้วก็เป็นมือกีตาร์ในวงของ
ตุ้มโฮม เรื่องดนตรี
ปอดชื่นมิวสิก
วอดอยอดชื่อ
ยอดจริง
ยอดยืดยอดชื่น
ยอดชื่อ
ยอดจริง
ปอดชื่นคือจะหายใจบ่อิ่มเนาะ
เป็นนักดนตรีนั่นแหละเอ้าให้เล่นเป็นอย่างอยู่เรื่องนี้
ครับ
ค่ะกะสำหรับโตให้โอ้โหเดี๋ยว้
โอ ย ดีแล้วอีหลาบอกไม่รอด บ่มีผิดไม่ถึก
เดี๋ยวนะกำลังเกรงอยู่ตอนนี้สำหรับโตให้กะเล่นเป็นแดนเซอร์ค่ะ
แดนเซอร์อยู่
แดนเซอร์
วงเดียวกันครับ
แมนวงหยอดชื่นมิวสิกค่ะ
บุญโฮม
ครับ
และกะ
มันเขินจริงว่ะ แก้มมันแดงเลยมันเป็นปัดแก้มมาย่ำเลย
เป็น <laughs> คนที่มีความแบบ
มีความ
ข้าง มีความข้างรักอายเพลงหลายหลายค่ะ
เออ
อ๋อไอ้เพลง
เอ้ยแต่แปลกๆด้วยเนี่ยมันเคยบ่เคยเห็นมันเขินหน้าแดงปะเนี่ยเพราะว่าเวลาถ่ายละครมันก็ใส่ของมันปกติ
อ๋อแต่ว่า
ครับไป
ผู้ใดสอนให้บอกภาษาอีสาน
ได้ค่ะ
ในเรื่องละครเนี่ย
ขออนุญาตพูดกลางนะคะ
เลือกพูดกลางก็ได้
บอเว้ามาเว้ามา
มันเป็น
เวลามันถ่ายละครมันบ่มีปัญหา
ไอ้
รายการ
เลย
ไม่ใช่
เขาเนี่ยซื้อรายการตุ้มโฮมต้องเว่าอีสาน
เว้ามาปานนี่ก็เว้าต่อ
ได้ วันนี้ก็
ไอ้บอกแล้วให้เอาหัวอีสานมันจะบอกง่ายมันจะบอกคล่อง
นั่น
รายการเราวันนี้ก็น่าจะ2
อย่าง
ชั่วโมงนะคะได้พูด
เอาไอ้เราเนี่ยมันถ่ายละครมันบ่มีปัญหาหยังเลยเนี่ย
ผู้ใดสอนยังบอกได้เอา
ไอแซคค่ะ
ไอ้แซ่เป็นคนสอน
ไอแซคเป็นคนสอน
ว่าแล้วได้ซ้ำนี่
บาง
หมายถึงว่า
ให้ผมอยู่
บทละครเขาได้เขียนเป็นภาษากลางเป็นภาษาไทยเป็นบทมา
แมนค่ะเป็น ภาษากลางค่ะ
ภาษากลาง
ค่ะ
บัดนี้เวลาให้สิเว้าในละคร กับแซกเป็นคนสอน
แมนค่ะก็คือว่า
เว้าให้ฟังก่อนหรือยังไง
ให้ กระต้องแบบว่า
อัดไว้ปล่อยเสียงไปถาม
ว่อยเสียงแล้วก็เขียนด้วยดินสอ
เป็นภาษาคาราโอเกะเสีย
แมนค่ะ
ครับอ๋อแมนเอาทุกคนสิ
บางเทื่อกับคำนี้แปลว่าอย่างไรกับอัดไปผมเดี๋ยวผมกับ
ใส่ได้
อัดบอกไม่อย่าง
แมนค่ะ
อ๋อก็เลยพ่อบอกได้นี่แหละครับพี่น้องครับเด่นคุณอีกคนอุบล
ประมาณนี้ครับ
ครับ
บักแซกก็แล้วกัน <laughs> คุณชุมแพหูอยู่แล้วเป็นคนชุมแพจากจังหวัดขอนแก่น
ครับ โอ้ยอยู่อุบลบ่เนี่ยครับ
วัดอยู่อุบลได้นั่นน่ะ
อุ้ย
น้องให้เป็นคนใส
คนใส่จากนี้มันเป็นสร้างไหม
เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
บ่แม่นคนละ
เป็นคนสุพรรณบุรีแ
ใส
แมนค่ะ
ต่ว่าสามารถที่จะบอกอีสานได้พอสมควรเลยครับเพลงพยัคฆ์ในละครได้บอกอีสานตลอด
เว้าอีสานตลอดเลยค่ะ
ครับ
เอ็ด เด่นไอ้เพลงละครเรื่องเพลงพยัคฆ์เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอย่างเอาเว่าสักเทืองดูละคร
ครับ หมายถึงตัวซื้อมันหมายความว่าอย่างไรว่าอ๋อตัวซื้อมันก็คือเพลงเนี่ยก็คือตัวละครตัว
ตัวซื้อ คนหนึ่งซื้อเพลง
คนหนึ่งซื้อเพลงคนหนึ่งซื้อพยัคฆ์แล้วก็มี
อ๋อ
character คือเพลงเนี่ยเป็นนักฮ้องซื้อเพลงพยัคฆ์นี่เป็นนักมวย แต่คือให้เห็นว่า character มันชัดนะว่าก็ตั้งชื่อว่าเอ้ยลูกบักนี้มัน มันอยากเห็นมันคือพอมันเนาะพอเป็นนักห้องมันอยู่ในวงดนตรี
อ่า
ซื้อเพลงละกัน บักหนึ่งเป็นนักมวยโอ้ยอยากให้ คุณปูเขาเป็นเทรนเนอร์มวยก็อยากให้ลูกเป็นนักมวยก็เอาพยัคฆ์ละกัน
อ่า ตั้งชื่อพยัคฆ์
แมน
ก็เลยเป็นสองคนเด่นเล่นทั้งสองคน
แมนครับ
สลับกัน
ฝาแฝด
เอาเป็นฝาแฝดกัน
แมนครับ
ครั้งที่แล้วที่บอกมันเบาภาษาอีสานแท้ๆบักหนึงเป็นภาษาอีสานแบบคนในเมืองนี่มันเวลาบอก
เพราะบักหนึ่งกับสีอีสานอุบลผมถนัดนะแต่ผมก็เคยเห็นคนซุ่มแบบ ซุ่มขอนซุ่มแนวแบบขอนแก่นชัยภูมิจังสีมันเสียงจังสีมัน
ใจเนี่ย ชุมแพ
มันสิมีสำเนียงจังสีนะ
โอ้ย เดี๋ยวนะครับประธานโทษครับ คือภาษาขอนแก่นนี่เป็นภาษาอีสานที่มันสมบูรณ์ perfect ที่สุดแล้วครับ
อย่ามาเว้าอันนี้บ่ได้เหยียดเด้อบ่ได้ว่าเด้อคนขอนแก่นบ่คอยเว้าอีสานกันแล้ว
ครับ
ผมเห็นว่าเขาบอก
โอ้ยไปขอนแก่นนะบอก
แม่นแล้วครับเดี๋ยวนี้ เพราะว่าบ่ได้บ่มีคนขอนแก่นอยู่ขอนแก่นแล้วครับมีแต่คนทั้งอุบลไปอยู่ กาฬสินธุ์ไปอยู่นะครับบ่มีคนขอนแก่นนะคนขอนแก่นเขาไปอยู่ไอ้ตั้งถิ่นหมดแล้ว
คนอุบลไปอยู่ขอนแก่นน่ะกับหมู่เฮาเนี่ยหมู่เฮาไปอยู่ขอนแก่นแหละพอไปก็ไปเว้าอีสานคือเก่าเว้าลาวคือเก่า
แต่ว่าคนอุบลไปอยู่ขอนแก่นบ่เป็นซี่ ครับ
บ่มี
เอาละ ปล่อยเขาว่าเขากำลังที่ใบอ้ายอยู่
อย่าสุเทีย
ตกลงสองคนเนี่ยกับสำเนียงกับที่บอกคือกัน เพราะว่าบักหนึ่งมาจากอเมริกา
แม่นแม่น
บักหนึ่งเป็นคนอยู่บ้านเกิดแท้
แม่นบักนี้ความคือแท้ๆแต่ว่าก็มีความแบบเป็น คือด้วยความที่ผมสีแยกตัวละครออกจากกัน ก็เลยเอาเรื่องสำเนียงมาซอยละกัน
ๆเดี๋ยวอยากให้ฟังอยากให้เบิ่งตัวอย่างของละคร เรื่องนี้เป็นของคุณนกจริยาเลยครับนกจริยาแอนโฟเน่ครับคุณจอห์นนี่แอนโฟเน่เดี๋ยวเบิ่งครับสักนาทีหนึ่งครับ
โอ้นาทีหนึ่งเลยป่ะครับ
วงยอดชื่นเปิดต้นห้องคนใหม่สื่อเพลงน่าคืออายพยัคฆ์ยังกับฝาแฝดเลย
ผมเป็นฝาแฝดกับเพลงยอดชื่น
อีเนรคุณแกออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปสิ
บ่ได้ ลุงบ่ยอม ให้นางนี่เข้ามาอยู่ในค่ายเพลงยอดชื่น โดยเด็ดขาด
ถ้าดาวดวงไหนดับไป ดาวอีกดวงก็จะส่องแสงให้คนเห็นชัดขึ้นไม่ใช่หรอครับ
เอ๊ะมันมีแอคชั่นอีหยังนำตัวนี่เรื่อง
อ๋อมันบักพยัคฆ์ครับ
บักพยัคฆ์
บักพยัคฆ์มันปลอมโตมากมาเป็นนักห้อง เพราะว่าอ้ายมันน่ะถึก มีดแทง บัดที่นี่ที่บ้าน อยู่บ้านเขาน่ะลำบากอยู่เขาต้องมาห้องเพลงหาเงินบัดนี้ก็เฮ้ยจังใดดีวะก็เลยปลอมโตมาเป็นนักห้อง
เพราะฉะนั้นเลยมีหลายรสชาติ ในเพลงร้องคู่กันตอนแรกนี่ซื้อเพลงอย่าง
ขอใช้คำว่าแฟนครับ
ขอใช้คำว่าแฟนแล้วในเรื่องเป็นแฟนกันบ่
โอ้ยเป็นบ่เป็นก็ต้องเบิ่งด้วยครับ
อ๋อ
ครับผมเพราะว่าในเรื่องเนี่ยผมกับน้ำจีบเพิ่นอยู่คือกัน
ชีวิตจริงจีบบ่
โอ้ยอย่างเปล่าไปต่อยเขาเขากับหนหวยเอาอยู่
คนไว้
มันไปต่อยเขา
อย่าเฝ้าละ
มันสิไปหาต่อยไปหาร้อยจับเพชรเป็นแบบสร้างเขาแต่ว่าเว้ยย่างเขาไปไกลๆหนูมันหนาแดงกินเหล่า
พ่อได้บ่พ่อได้บ่น้องแซกชุมแพพ่อได้บ่
พ่อได้แล้วค่ะ
พ่อได้
เศร้าซะเขาบอกมึงเศร้าซะ
พอได้แล้วเป็นภาษากลางนะครับบ่เป็นพ่อได้ในภาษาอีสานพอได้แล้วแซกพอได้แล้ว
พอไป
ไปจีบคนอื่นเถอะภาษาเขานะเอ้าฝากละครไปนะกับผู้ชมทางบ้าน
ฝากไว้นะบักหลา
ฝากแล้วมาเอาขึ้นยำเด้อ
ฮะ
ฝากแล้วขึ้น
มือเรตติ้งหนังละครถล่มทลายนะผมจะมาเอาขึ้น
ฝากละครเรื่องเพลงพยัคฆ์นำเด้อครับ ผมก็เป็นละครที่ครบรสแล้วก็มีครบรส
อุ้ยรถ
มีทั้ง comedy ดราม่ามี
ดราม่า
เอาเป็นว่าขออะไรกัน
ครับ
ขอเลยขอให้ได้เบิ่งกัน
ครับ
ให้โอกาสพวกเฮา ได้ดูพวกเฮาได้ดูฝีมือต่างๆของแซกเอ้ยแต่ถึงตอนแซกกับปัดทิมก็ได้เล่นมือถือหยังไปก่อนก็ได้แต่พ่อมาผู้อื่นแหละกับเบิ่งน้ำเด้อครับ
ครับเอาละครับเนี่ยจบตุ้มโฮมแล้ว1 ทุ่มครับมือนี้ครับเพลงพยัคฆ์ตอนแรกนะครับช่อง 3 เบิ่งได้ทุกสารบบแพลตฟอร์มของช่อง3ทั้งเบิดนะครับครับมือนี้ก็ขอบคุณทั้ง3คนครับที่มาเยื่อนตุ้มโฮมนะครับ อยากจะให้ซอยลองเพลงตุ้มโฮมปิดเบรกนี่นะครับผมนับ 3 2 1
มาโซ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกัน
เอาไหมซักมึงห้อง มันเสียเครดิตรายการเขา
มาโซเลมาล้อมวงคุยกัน
หมู่เฮาเศร้าอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮมอ่ะเอาไหม
มาโซเลมาล้อมวงคุยกันนะมา
3 2
มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสาน มา ตุ้มมาตุ้มโฮม
ครับ
เอาสาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตุ้มโฮมครับหลังจากสนุกสนานได้เบิ่งเรื่องเล่าของละครเพลงพยัคฆ์แล้วครับช่วงที่2นี่เป็นเรื่องของเกษตรทำมาหากินแล้วครับ พี่น้องครับบักฮุงหรือหมักมะละกอถ้ากินซุกเนี่ยมีอยู่2พันธุ์เท่าที่ผมหัวได้รับความนิยมนะครับพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์ฮอลแลนด์ พันธุ์หนึ่งครับเป็นพันธุ์ชื่อว่า Red Lady นี่แหละครับสิพาพี่น้องไปเบิงพันธุ์ Red Lady เกษตรกรที่เพิ่นปลูกนี่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับปลูกมาแล้ว4 ปีประสบความสำเร็จเก็บได้ทุกอาทิตย์แล้วครับ สร้างรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนครับพี่น้องฟังบ่ผิดครับหลักแสนต่อเดือนนะครับ ส่งขายได้หลายช่องทางอ่ะไปเบิ่งสวนเพิ่งครับพี่น้องครับ มะละกอเรดเลดี้เนี่ยครับเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมนะครับเบื้องเนื้อดกครับ บ่แพ้มะละกอฮอลแลนด์นะครับจุดเด่นก็คือว่าผลผลิตเร็วครับมีความทนต่อโรค มีรสชาติหวานหอมเป็นที่ต้องการของตลาดลำต้นบ่สูงนะครับสูงประมาณ60ถึง80 เซนเท่านั้นเองครับ ใช้ระยะเวลาปลูกประมาณ6 เดือนการเริ่มให้ผลผลิต ต้นหนึ่งนี่ให้ผลผลิต40ถึง50 หน่วยครับถือว่าดกได้ครับสวนนี้เบิ้งดูครับ สวนนี้อยู่หมู่8ตำบลเสือหึงอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับเป็นสวนของคุณเฉลียวมีท่องจันทร์ เพิ่น ปลูกมะละกอหรือบักคุงนี่พันธุ์เรดเลดี้นี่นะครับ ทั้งดกทั้งสีสวยหวานกรอบ คุณเฉลียวบอกว่าตัดสินใจปลูกมะละกอพันธุ์นี้เพราะว่าไปชิมเบิ่งแล้วรู้สึกว่ามันแซ่บมันหอมอร่อยครับก็เลยมาปรับพื้นที่เป็นสวนเกษตรผสมผสานที่ละส่วนครับปลูกตอนแรกก็ปลูก100 ต้น ลองผิดลองถูกเพราะว่าบ่เคยมีประสบการณ์ตอนหลังๆพ่อรุ่นแรกได้ผลตอบรับดีก็เพิ่มการปลูกอีกเป็นรุ่นๆมากครับตอนนี้มีทั้งหมด400 กว่าต้นนะครับพื้นที่หาไรครับ
ก็ถือว่าตอบโจทย์มาก
ครับ
ก็คือหนึ่งผลผลิตมันให้ผลผลิตเร็ว
ครับ
แล้วก็มันดกคุ้มกับการลงทุนก็คือ เราปลูกแค่2 เดือนก็เริ่มติดลูก
อืม
แล้ว นับไปอีก4 เดือนก็มันสุกก็คือรวมทั้งเริ่มปลูกแล้วก็เริ่มเก็บได้ก็แค่6 เดือนเอง ก็สามารถสร้างรายได้ได้
ครับ
แล้วมันก็คืนทุนเร็วเพราะแล้วก็คือเพราะว่าผลผลิตมันค่อนข้างดี
อืม
เพราะที่นี่มันเป็นที่พื้นที่ดินลุ่มน้ำปากพนังดินปากน้ำก็เลย มันจะได้เปรียบเรื่องรสชาตินิดนึงก็คือความหวานแล้วก็สี
การปลูกนี่บ่ยากครับพี่น้องครับสำคัญคือว่าเตรียมพื้นที่ปลูกจังใดบ่ให้น้ำท่วมถึงครับ บักคุงบักละกอมันบ่มักน้ำท่วมเด้อครับพี่น้องวิธีแก้ก็คือเพิ่นยกแปลงสูงขึ้นมาแปลงปลูกให้เป็นหลังเตา แล้วก็มีดินดีปลูกมา4 ปีก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าครับ เฮ็ดตลาดได้ทุกช่องทางครับ ส่งเข้าทั้งห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อไปขายตามท้องตลาดแล้วก็ส่งขายแบบออนไลน์นำครับ ราคากับกิโลกรัมละ30 บาทถึง50 บาท มีการสั่งเข้ามาอาทิตย์หนึ่งถึง2 ตันนะครับรายได้ก็หลักแสนบาทต่อเดือน เฮาเอาเรื่องนี้มาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่า อย่างที่ผมบอกแหละครับการปลูกเนี่ยขอให้ปลูก ให้เชี่ยวชาญจักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ รับรองว่าไปได้ และปลูกให้มีปริมาณสำหรับ ให้พ่อค้าแม่ค้าเขามาซื้อได้ ไอ้แบบผมหน้า 3D นี่มันปลูกต้นละนิดละน้อย สำเร็จอยู่ครับแต่ว่าปริมาณมันบ่หลายเพียงพอที่จะพ่อค้าแม่ค้าเขามาหาเฮาถึงสวน ก็เลยต้องเพิ่มปริมาณการปลูกจังเพิ่นปลูกหาไรนี่โอ้นี่ครับรายได้เป็นหลักแสนบาทต่อเดือนนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ จากข้อมูลเรื่องเกษตรของชาวบ้านนะครับพี่น้องก็เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างนี่ตอนนี้ไปเบิ่งเรื่องตลาดกันต่อครับ เป็นตัวอย่างดีๆครับที่นักเรียนนะครับ สอนให้นักเรียนมีความรู้เรื่องการตลาดนะครับสร้างรายได้เสริมจากพื้นที่จริงเลยครับ เฮ็ดเกษตร เก่งอย่างเดียวบ่พอการตลาดต้องดีจังสิขายได้นะครับ โรงเรียนอนุบาลตรังตำบลทับเที่ยงอยู่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนี่ครับส่วนเด็กนักเรียนมาเปิดตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงครับ ให้เด็กๆได้ เรียนรู้เรื่องการค้าขายสร้างรายได้ เช้านี้มีการจัดเตรียมของมาจากบ้านครับเป็นผลผลิตทางการเกษตรผักผลไม้ปลอดสารน้ำดื่มน้ำสมุนไพรขนมเสื้อผ้ารองเท้าสินค้าเบ็ดเตล็ดเป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือนักเรียนนำกะมีราคาที่กำหนดไว้ สิ้นหนึ่งต้องชิ้นละต้องไม่เกิน20 บาทครับพี่น้องครับเอามาขายตลาดนี่ก็ให้ได้บรรยากาศในห้องเรียนอาคารเรียนนี่คึกคักคึกคืนสนุกสนานครับเพราะมีสินค้าหลากหลายครับตลาดนัดนี่เปิดเฉพาะวันจันทร์นะครับกำหนดเดือนละ2เทื่อครับ2ครั้งนะครับให้นักเรียนแต่ละชั้นตั้งแต่อนุบาล1ถึงป.6 หมุนเวียนเป็นเจ้าภาพ มาจัดทำตลาดตลอดปีการศึกษาครับ มีพ่อค้าบางผู้ลังคนครับงัดกลยุทธ์การตลาดมาเรียกลูกค้าเช่นเด็กชายชัยพลเพชรแก้วนะครับเอาไข่ไก่มาวางขายอยู่หนึ่งแผงแล้วก็สวมหน้ากากไก่นี่แหละครับโอ้เด็กน้อยก็มีความคิดสร้างสรรค์เนาะครับเอามาเป็นจุดขายดึงดูดลูกค้า ภาพมีภาพระบายสีเขียนข้อความว่าบ้านสวนไข่ไก่ฟองเล็กฟองใหญ่เราใส่ใจทุกๆฟองพะนะ ขายฟองละ4 บาทพอดีครับพี่น้อง โอ้ การเปิดตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงของอนุบาลตรังนี่เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกในการสื่อสารเรียนรู้เรื่องการค้าขายสร้างรายได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันครับผู้ใดสนใจอยากอุดหนุนก็ไปเบิ่งตลาดนัดของน้องๆนะครับ วัดทุกวันจันทร์ครับเดือนละ2เทื่อครับเมื่อนี้ขายเป็นครั้งที่2แล้วครับตลาดนัดต่อไปก็คือวันจันทร์ที่3และ17 กุมภาพันธ์ แต่ผมมาเสียดายครับแต่น้อยๆนี่อยากอายครับว่ากล้าขายของ เฮาเติบโตมาในครอบครัวบ่เป็นครอบครัวค้าขายนะครับคุณพ่อเป็นครูเป็นข้าราชการ การที่เฮาไปขายของนี่เฮาอายๆครับโอ้นี่โรงเรียนนี่ดีครับสอนให้ค้าขายตั้งแต่น้อยนะครับ อ่ะ ปิดเบรกนี่ไปเบิ่งคลิปมวลๆครับฝรั่งครับเพิ่นบอกอีสานครับโอ้เป็นแต่ฟังครับ
เอาสมหญิงสิไปใส่อะ
กำลังสิไปหน้ากำลังสิไปดูข้าวที่จะปลูกไปแล้วอ่ะ
เอ้าปลูกข้าวแล้วก็ต้องดูแลด้วยเหรอ
ใช่ก็ต้องดูแล
โอ้ยนี่มาสุดไป <laughs> สุดไปดูแลเขา <laughs> แล้วข้าวที่ปลูกแล้วมันต้องดูแลยังไงอ่ะ
ใช่ก็ต้องดูแล ถ้าจะอยากรู้ว่าจริง ๆ ก็ต้องตามมาสิมา
อ่ะไปไปไปไหนไปดูซิดูแลข้าวยังไง
แม่อยู่ไซ
คุณน่ะ คุณน่ะ
อีแม่สมหญิงมาแล้วเฮ็ดยังโย
แม่กำลังใส่ปุ๋ยเขาอยู่
เดี๋ยวสมหญิงช่วยใส่ปุ๋ยเฮอเด้ออีแม่
เอออ่ะ
อีแม่เอ้ยสอนหน่อยใส่ปุ๋ยยังไงนะ
แม่บอก
ไป
ไป เดี๋ยวสมหญิง เอ้าดำนาแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยเหรอนึกว่าดำนาแล้วก็รอเกี่ยวทีเดียวเลย
พี่ตุ๊กตาเธอนี่นะเป็นลูกชาวนาซื่อๆนะบ่ฮู้เรื่องหรอกนะ
นั่นได้อีกแล้วไปไปไป
อีแม่ถามหน่อยทำไมกูต้องใส่ปุ๋ยด้วยอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้ใส่แต่ผลผลิตมันออกมาบ่ค่อยดีเม็ดข้าวก็บ่สวย
หมู่เฮาชาวอีสาน
ครับก็สู่ช่วงสุดท้ายของรายการตุ้มโฮมนะครับตุ้มโฮมในช่วงปีใหม่นี่เฮากับพยายามเอาสถานที่ท่องเที่ยวมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับทั่วไทยเลยครับบ่แม่นเฉพาะในภาคอีสานนะครับมื้อนี้ไปเบิ่ง จังหวัดตราดครับอยู่เกาะช้างครับเป็นหม่องที่ไปดำน้ำเบิ่งปะการังนะครับ มีความสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติอยู่ครับมองหันก็มี สลามว่านน้ำครับไปเบิ่งอยู่เกาะช้าง จังหวัดตราดครับพี่น้องครับ อยู่ท่าเรือบ้านบางเบ้าครับอยู่ตำบลเกาะช้างใต้อยู่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด เป็นจุดขึ้นลงของนักท่องเที่ยวนะครับที่มักสิไปดำน้ำไปเบิ่งความสวยงามใต้ท้องทะเลของอ่าวไทยครับ ไตกิจหรือว่าคุณกมลกิจกระต่ายจันทร์ ผู้ขับเรือนำเที่ยวนี่เพิ่นบอกว่า บ่บ่อยครั้งนักครับที่นักท่องเที่ยวสิมีโอกาสสิได้เห็นฉลามวาฬ แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าโชคดีครับ เป็นที่บริเวณจุดดำน้ำเรือหลวงช้างนี่แหละครับเป็นจุดดำน้ำลึก ประมาณ33เมตรครับอยู่ห่างจากชุมชนประมงบ้านบางเบ้านี่ประมาณ10กิโลเมตร ใช้เวลาแล่นเรือออกไปประมาณ45นาทีจากสะพานท่องเที่ยวบ้านบางเบ้าครับ นี่ครับที่ผ่านมานี่มีฉลามวาฬมาอาศัยอยู่ บริเวณจุดดำน้ำเรือหลวงช้างนี่ปีละประมาณ4เทื่อครับ อาศัยอยู่เทื่อละหลายมื้อนะครับฉลามวาฬตัวนี้นี่ยาวประมาณ4เมตรครับ ว่ายน้ำวนไปเวียนมาให้นักท่องเที่ยวได้เบิ่งครับทั้งเหนือน้ำใต้น้ำ สร้างความประทับใจและก็ดีใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้พบเห็นเป็น ครั้งนี้ครับ ไตกิจเพิ่นให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปดำน้ำเนี่ยก็เข้าไปเบิ่งใกล้ๆได้ครับฉลามวาฬบ่เฮ็ดอันตรายนะครับแต่ว่าต้องบ่เฮ็ดให้ฉลามวาฬเพิ่นตกใจด้วยครับ นอกจากฉลามวาฬเป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่แล้วครับใต้บริเวณจุดดำน้ำของเรือหลวงช้างนี่ก็มีปลามีสัตว์น้ำชนิดต่างๆนะครับอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลยครับตามซากเรือหลวงนะครับ เรือหลวงลำนี้ปลดระวางไปแล้วนะครับเอามาว่างไว้ใต้ท้องทะเลตั้งแต่ปี 55 ในโครงการสร้างบ้านป่าขนาดใหญ่จากวิกฤตปะการังฟอกขาว มื้อนี้กับผ่านมา10 กว่าปีแล้วครับ เรือหลวงช้างตอนนี้กลายเป็นบ้านของสัตว์น้ำเป็นจุดดำน้ำของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกครับ ตอนนี้ฮู้จักกันดีแล้วครับบองนี้ ผู้ใดอยากไป ต้องเป็นนักดำน้ำนะครับ เพราะว่ามันนับดำน้ำเลิกมันดำน้ำผิวแบบสน็อกเกิลเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นนักดำน้ำที่ลงไปเบิ่งเอามื้อนี้เขาฝาก เชิญชวนพี่น้องไปบริจาคเลือดนะครับ ซอยเหลือผู้ป่วยนะครับ อยู่ในภาคอีสานใต้ครับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อยู่อุบลราชธานีนะครับ นี่เป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ครับให้บริการ5พื้นที่5จังหวัดนะครับมีอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารและกับประเทศเพื่อนบ้านนํครับอย่างเช่นลาวและกัมพูชาครับตอนนี้เลือดบ่พอครับเป็นช่วงวิกฤตขาดแคลนเลือดนะครับกลุ่มธนาคารเลือดเพิ่นก็เลยขอเชิญไปร่วมบริจาคโลหิตอย่างเร่งด่วนนะครับบริจาคได้ทุกมื้อครับกลุ่มงานธนาคารเลือด อาคารพยาธิชั้น 2 โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะครับเด้อ ช่วงท้ายรายการนะครับพี่น้องนี่ฟ้า ถาเบิ้งครับว่าคลิปเจ้าของสิได้ออกบ่อ่ะได้ออกแล้วครับเมื่อนี้เป็นของคุณเพ็ญนภามิ่งแสงครับฟังเบิ้งครับ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
สุดยอดครับคุณเพ็ญนภามิ่งแสงส่งมาจากนครปฐมนะครับส่งมาแล้วก็สิได้เสื้อตุ้มโฮมนี่ผมใส่เวอร์ชันเก่าอยู่แต่ว่าตอนนี้มีเวอร์ชันใหม่แล้วครับมีรูปธงหน้ามีเกวียนมีอย่างน้ำนะครับผู้ใดอยากได้เสื้อกระส่งเข้ามา บ่ยากหรอกครับอาศัยว่าความกล้าอย่างเดียว อัดคลิปมาส่งมานะครับอ่ะมื้อนี้เบิดเวลาของตุ้มโฮมนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามนะครับพ้อกันใหม่ครับ ทุกมื้อจันทร์วันศุกร์นะครับ 5:30 นของ6 โมงแลงครับสวัสดีครับ
ละไปละตุ้มโฮม ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน